สวัสดีครับมื้อนี้นะครับออกมาเลาะเล่นทุ่งนานะครับสิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาเบิ่งพืชชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเคยเป็นของเล่นสมัยเด็กน้อยสมัยตะกี้แต่เก่าแต่ก่อนนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนะครับ การหูจักการนิยมเล่นนั่นลดหน่อยถอยลงไปนะครับ ต้นพืชชนิดนั้นนั่นก็คือต้นต้อยยุบครับ
ครับตอนนี้ก็ย่างมาหอดหมองต้นต้อยยุบเกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ นี่แหละครับ ต้นต้อยยุบนะครับภาษากลางนะครับเอิ้นว่าต้นไมยราบเนี่ยแหละครับ เนี่ยผมเสียวมือไปต่อยให้เบิ่งเนื้อแล้วมันก็สิยุบนะครับ เห็นไหมครับ พอถือการสัมผัสนะครับพืชชนิดนี้นะครับ กสิ หดใบนะครับ เห็นไหมครับนี่ นะครับ เห็นไหมครับนี่ ถือสัมผัสนะครับ ใบมันก็สิยุบนะครับ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ยุบยวบเลยนะครับ เกิดขึ้นอยู่หลายทีเดียวนะครับ บริเวณนี้นะครับ มองนี้ยกข่างขั้นหน้านะครับกอไผ่หม่องผมมายามปลานั่นแหละครับ มีดอกหญ้าสีม่วงขึ้นแซมอย่างสวยงามเลยทีเดียวครับ มาต่อย ต้นต่อยยุบต่อครับเฮาบัดนี้ เห็นไหมครับนี่ พอถึกแตะนะครับมันก็สียุบนะครับ เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับค่อยๆยุบ ใบเป็นทิวเป็นแถวสวยงามทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับนี่ แล้วก็ต่อยไปเรื่อยๆครับ มวนดีได้ครับนี่ เอื้อยอ้ายผ้าเหรียญตั้งสมัยเป็นเด็กน้อยนะครับ ไม่มีของเหรียญเนาะสมัยตะกี้ไม่มีเงินซื้อนะครับ มันก็หาเหรียญ ใบหญ้าใบยุ่งไปนะครับ บางหมองนะครับมีหญ้าใกล้ตีนะครับก็ไปโลกมาตีแข่งกันนะครับคืออย่างผมเคยถ่ายให้เบิ่งนะครับ ต่อยสองมือเลยนะครับอันนี้ ครับ ต่อยไปเรื่อยๆครับมันก็สิยุบไปครับ แค่มองนี่หญ้าหลายจักน้อยนะครับ ต่อยไปมันก็สิยุบไปนะครับ เล่นไปเรื่อยๆครับ นั่นสิละ แต่ก็ต้องระวังนะครับเพราะมันมีหนามนะครับ มองนี่สิเคี่ยงหญ้าจักหน่อยนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆครับตามภาษาครับ ย้อนยุคย้อนวัยไปนะครับ ได้ยินเสียงนกกระปูดบ่ครับ โอ้ลมดีครับพี่น้องมื้อนี้ลมหนาวเริ่มพัดมาแล้วนะครับ มาถึงพื้นที่ฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับขึ้นบักหลายเลยนะครับนี่ แต่ว่าใบบ่ใหญ่ปานใดนะครับขึ้นบักหลายเลยนะครับนี่ ต่อยเบิ้งอีกรอบนึงครับ ต่อยแห้งๆเลยครับบัดนี้เห็นไหมครับนี่ ใบสีหดลงเลยนะครับนี่
ครับก็ตามที่ได้กล่าวไปในขั้นต้นนะครับ ว่าปัจจุบันนะครับการหูจักหรือว่าการละเล่นต้นต้อยยุบ หรือว่าต้นไมยราบเนี่ยลดหน่อยถอยลงไปตามกาลเวลานะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็นวัชพืชเนาะ นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาเบิ่งแสดงความคิดเห็น คอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเรวัตตะพาเพลินเด้อครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ